ทรงวัยรุ่นเมกา ทรงดูไบ ทรงลุง แบบไหนขับดีที่สุดครับ
3ทรงนี้นะครับที่เขาตั้งชื่อต่างๆกันออกมานะครับแบบไหนขับดีที่สุดเอาจากความรู้สึกหรือเอาจากที่ผมขับแล้วกันนะครับที่สัมผัสเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วก็จะมีทรงวัยรุ่นเมกานะครับทรงเมกาหรือเรียกทรงเมกาก็จะเป็นทรงที่ยกสูงใส่ล้อทางออฟเซ็ตลึกๆหน้ายางกว้างๆนะครับทรงนี้เนี่ยต่อให้เราเซ็ตโช้คไปแล้วนะครับถามว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงในความรู้สึกของผมเองเนี่ยมันจะได้ความหล่อแต่เรื่องการวิ่งอาจจะมีอาการร่อนบ้างพวงมาลัยวิวบ้างด้วยผลที่ว่าหน้ายางที่ใส่เนี่ยมันจะเป็นยางที่กว้างแล้วก็สัมผัสกับถนนเยอะนะครับเจอคลื่นเจอรอนเนี่ยก็รถก็จะมีอาการบ้างซึ่งถามผมว่าใน3ทรงนี้เนี่ยผมให้ทรงเมกาเนี่ยขับดีน้อยสุดในมุมผมส่วนทรงต่อไปก็จะเป็นทรงวัยรุ่นดูไบนะครับวัยรุ่นดูไบเนี่ยก็ต้องยกเครดิตให้น้องนนท์โอโตแกรมนะครับที่เขา จับเจ้า Ford Everest นะครับมาโหลดเตี้ยนะครับแล้วก็ใส่ล้อในออฟเซ็ตที่ไม่ล้นนะครับเสมอซุ้มทรงวัยรุ่นดูไบเนี่ยถือว่าก็ขับได้ดีนะครับทำแล้วขับได้ดีโหลดลงมาสักประมาณ2นิ้วเนี่ยจะทำให้รถรู้สึกว่าการเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะกระชับขึ้นแต่ในส่วนของเรื่องความนุ่มนวลมันก็ต้องหายไปบ้างนะครับทรงวัยรุ่นดูไบผมให้เป็นอันดับ2ในการขับขี่นะครับส่วนทรงที่3คือทรงลุงตอนนี้กำลังมาทรงลุงเนี่ยก็จะอยู่ที่ชอบเอาล้อกระทะเหล็กมาใส่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบ16 17 18ใส่ยางหน้าไม่กว้างมากนะครับเช่น265 70 16 265 75 16พวกนี้นะครับความสูงก็ยกขึ้นสัก1นิ้วถึง2นิ้วทรงนี้จริงๆแล้วถือว่าเป็นทรงที่น่าใช้งานมากที่สุดนะครับเพราะว่าเรื่องความสูงไม่สูงมากเกินไปไม่ต่ำมากเกินไปนะครับหน้ายางก็ไม่กว้างเกินไปการลูดถนนอะไรต่างๆผมยกให้ทรงลุงเป็นเบอร์หนึ่งครับ